อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ แล้ววันนี้นะคะ เปิ้ลกำลังจะพาเพื่อนๆมาพบกับหนึ่งอาชีพ ที่กำลังทำรายได้สวนกระแสกับสภาวะเศรษฐกิจ และตอนนี้นะคะพวกพี่ๆกำลังนำพริกมะเขือ ต้นหอมผักชีแพ็คใส่ถุงเพื่อที่จะนำไปห้อยท้ายรถนะคะ ส่วนผักที่เหลือเนี่ยนะคะ พี่เขาก็เอากลับไปชั่งเป็นกิโลขายนะคะ ซึ่งเปิ้ลเชื่อว่าพี่ๆหลายๆคนอาจจะเคยได้ซื้อจะรู้เลยว่าสะอาดปลอดภัยและที่สำคัญนะคะ ราคาถูก
อย่างเงี้ยพี่เขาก็ไปขายกำละ กำละเท่าไหร่นะพี่อันนี้ห้าบาท กำละห้าบาท
และตอนนี้เราก็เดินมาเจอนะคะ รถอาหารสดอาหารทะเลนะคะ มีครบเลยค่ะ หมู เนื้อวัว เนื้อไก่ กุ้ง ปลาหมึก และรถคันนี้นะคะ เป็นรถเร่ขายผลไม้นะคะ มีเงาะ กล้วยไข่ น่ากินมากๆเลย และเราก็เดินมาถึงโชว์รูมในวงเวียนตลาดไทของเราแล้วนะคะ และเราก็ได้พบกับพระเอกของเรา รถพุ่มพวง สำหรับรถคันนี้นะคะ เราใช้เป็นรถตอนเดียวเครื่องยนต์ สองพันสี่ ด้านข้างมีผ้าใบไว้ให้กันแดดกันฝนนะคะ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นตะแกรง สามารถเปิดขึ้นได้แบบนี้นะคะ มีผ้าใบให้ด้วย มีความแข็งแรงทนทานค่ะ ถ้าเราไม่ใช้เราก็ปิดลงแล้วก็ทำที่ล็อกกุญแจไว้ให้แล้วด้วย นะคะ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจอยากได้รถประเภทนี้ไว้ใช้งานนะคะ ในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้เปิ้ลแนะนำรถคันนี้เลยค่ะ เป็นอาชีพที่น่าสนใจมากๆ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ ทักมาปรึกษาข้อมูลเพิ่มเติมกับเปิ้ลได้ ปรึกษาเรื่องอาชีพ การเตรียมเอกสาร ทำยังไงให้ไฟแนนซ์ผ่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้ายังไงทักมาหาเปิ้ลได้นะคะ ที่ Facebook Fanpage โตโยต้าตลาดไทย by ป๋าเปิ้ล หรือโทรมาที่ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า เจ็ด ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ หก ยินดีให้คำแนะนำกับเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ เดี๋ยววันนี้เปิ้ลขอตัวไปก่อนนะคะ แล้วคลิปหน้ามาดูกันว่าเปิ้ลจะพาเพื่อนๆไปพบกับอาชีพอะไรที่ทำรายได้ให้กับพวกเรา ทุกวิกฤตย่อมมีโอกาส อยากมีรายได้ อย่ากลัวการลงทุน